ที่ทำไร หืม ไม่ยอมลงข้างล่างเลยกลัวโดนไล่กัดนะครับที่อยู่แต่บนห้องนอนเลย ที่ทำไรครับ ไหนที่ ที่ ไอที่ ที่ทำไรที่ทำไรที่ทำไร ไหน ดมขี้จิ้งจก บ้านนี้มีแต่ขี้จิ้งจกนะคะ แม่แม่ไม่ค่อยอยู่บ้าน ห้องไหนเป็นห้องว่างขี้จิ้งจกเพียบ หืม หืม ใจ ที่จุดหล่อที่จุดหล่อจะไป ที่จุดหล่อจะไปไหน ไหน จุดหล่อ ไหนเราจะไปไหนเรา หืมขอเทียบสีขาวๆกับผนังหน่อย ดูที่ใกล้ๆนะคะที่น่ารักไหมคะ ไปเลย ว้าย